โกรธและว้าวุ่นใจกับการตายของฟิวเจอร์ไมล์คิดว่าตัวเองจะวิ่งหนีไปดีไหม อาคารแคปซูลคอร์ปอเรชั่นยังไม่บุบสลาย โกคูแบล็กไม่รู้เรื่อง time machine โกคูแบล็กสงสัยว่าทำไมทรังค์จึงยืนกรานที่จะต่อสู้ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางชนะได้ ทรังค์ที่ผิดหวังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและโจมตีโกคูแบล็กได้ไม่กี่ครั้งก็ถูกโจมตีกลับ โกคูแบล็กเตรียมพร้อมที่จะจบการต่อสู้ ทรังค์พบดาบของเขาอยู่ข้างๆ จึงขว้างมันไปที่แบล็กทำให้เสียสมาธิและคิบลาสไป จากนั้นทรังค์ก็ยิงมาเซนโกไปที่โกคูแบล็กซึ่งขวางไว้ทำให้เกิดกลุ่มควันขนาดใหญ่ เมื่อควันจางหายไป ทรังค์ก็หายไป ขณะที่เขาแอบเข้าไปในอาคารแคปซูลคอร์ปอเรชั่น ทรังค์ใส่เชื้อเพลิงลงใน time machine ปีนเข้าไปในนั้นและสตาร์ทเครื่อง จากนั้นโกคูแบล็กก็เริ่มรู้สึกถึงทรังค์โดยสังเกตเห็นเขาใน time machine ที่ลอยอยู่ โกคูแบล็กยิงพลังคลื่นเต่าแบล็กไปที่ทรังค์แต่ time machine หายไปในเวลาอันสั้น โกคูแบล็กรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าคิของทรังค์หายไปอย่างสิ้นเชิง ขณะที่ทรังค์กำลังย้อนเวลากลับไป เขานึกถึงคำพูดของบลูมาผู้เป็นแม่ เขาสาบานว่าการเดินทางเที่ยวเดียวครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า ย้อนกลับไปในปัจจุบัน ทรังน้อย ปิลาฟ ไมและชูกำลังเรียนคณิตศาสตร์โดยอาจารย์ปิลาฟด้วยวิธีที่ซับซ้อนและตามที่คุณครูบอก เป็นวิธีที่คนแก่ใช้อธิบายสมการทางคณิตศาสตร์เมื่อทรังไม่เข้าใจ เมื่อจบคาบเรียนนักเรียนก็ถูกไล่ให้ไปทานอาหารกลางวัน ทรังวิ่งไปกับไมจับมือเธอไว้ นอกอาคารแคปซูลคอร์ปอเรชั่นในขณะที่เด็กๆกำลังรับประทานอาหารกลางวัน ทรังน้อยสัมผัสได้ถึงสิ่งรบกวน และสังเกตเห็นว่า time machine ปรากฏขึ้น ทรังบินตรงไปหามัน และมองเข้าไปข้างในเห็นฟิวเจอร์ทรังหมดสติยอมจำนนต่อความเหนื่อยล้า คุณครูชี้ว่า time machine คือยานของแคปซูลคอร์ปอเรชั่นและทรังน้อยก็สับสน ชูได้รับคำสั่งให้ไปบอกบูมาเรื่อง time machine และรู้ว่านั่นคือฟิวเจอร์ทรังเพราะคำว่าความหวังเขียนไว้ที่ time machine บลูมาวางฟิวเจอร์ทรังที่หมดสติไว้บนเตียง และเตรียมเรียกหาเบจิต้า หลังจากที่เธอจากไป ไมและชูสงสัยว่าทำไมต้องเรียกเบจิต้า พวกเขามองดูทรังน้อยและฟิวเจอร์ทรังซึ่งดูคล้ายกันมาก แก๊งปีลาฟจึงสงสัยว่าทรังน้อยมีพี่ชายที่หายสาบสูญไปนานหรือเปล่า ซึ่งทำให้ทรังน้อยตกกระจาย ในอีกห้องหนึ่งบลูมากำลังมองหาสิ่งของอย่างลนลาน นั่นก็คือเครื่องมือสื่อสารที่วิสมอบให้เธอ บนดาวเคราะห์ของบิรุส วิส บิรุส เบจิต้า และโกคูกำลังคุยกันเรื่องราเมงที่เพิ่งกินไป ขณะที่วิสรับสายจากบลูมา บลูมาให้เบจิต้าและโกคูเห็นฟิวเจอร์ทรังที่บาดเจ็บสาหัส และพวกเขาก็ตกใจ ทรังน้อยแปลกใจยิ่งกว่าที่ชายหนุ่มถูกเรียกว่าทรังด้วย แก๊งปีลาบก็ยิ่งสงสัยว่าบลูมาและเบจิต้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวนี้ไหม บลูมาจึงตะโกนบอกให้เงียบ บลูมาถามโกคูว่ามีเมล็ดถั่วเซนสึไหม โกคูบอกว่าไม่มี เบจิต้าจึงบอกให้เขา teleport ไปที่หอคอยคารินเพื่อไปเอามา แต่โกคูบอกว่าเขาไม่สามารถสัมผัสถึงคิของคารินได้ เพราะมันอยู่ไกลเกินไป เบจิต้าบอกว่าเราจะ teleport กลับไปยังโลกก่อน และถามว่าทรังน้อยอยู่ที่นั่นหรือไม่ บลูมาสั่งให้ทรังน้อยเพิ่มพลังเพื่อที่โกคูจะได้สัมผัสพลังได้ ทรังน้อยแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าบิรุสและวิสสนใจจึงติดตามมาด้วย หลังจากที่พวกเขามาถึงเบจิต้าบอกโกคูทันทีให้ไปเอาถั่วเซนสึมา คุณครูรู้สึกช็อกกับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จึงกลับบ้านด้วยความกลัว โดยอ้างว่าเธอปวดหัว ในไทม์ไลน์อนาคตโกคูแบล็กสาบานว่าจะค้นหาฟิวเจอร์ทรังและเพิ่มพลังเคลือบออร่าสีเข้ม ที่หอคอยคาริน คารินและยาจิโรเบ้เล่นกันอย่างสนุกสนาน เมื่อโกคูมาถึงและคว้าหม้อที่เต็มไปด้วยเมล็ดถั่วเซนสึ ยาจิโรเบ้ถามโกคูว่าอยากเล่นไหม แต่โกคูบอกว่าเขากำลังรีบและ teleport กลับไป บลูมาป้อนถั่วเซนสึให้กับฟิวเจอร์ทรังและในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้น ขณะที่เขาเห็นโกคูและได้ยินเสียง เท่านั้นแหละภาพของเหตุการณ์ย้อนหลังของโกคูแบล็กและการตายของฟิวเจอร์บลูมาและฟิวเจอร์ใหม่ก็กลับมา ทันใดนั้นฟิวเจอร์ทรังที่โกรธเกรี้ยวก็กระโดดลงจากเตียงและโจมตีโกคูทำให้ทุกคนประหลาดใจ โกคูยังประหลาดใจและสับสนในขณะที่สกัดกั้นการโจมตีไปด้วย